สวัสดีค่ะทุกๆคน เพิ่งจะเสร็จจากการดูดวงส่วนตัวนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่เล่าเรื่องกันนะ ว่าวันนี้ไพ่อยากเล่าเรื่องว่าอะไรนะคะ วันนี้เพื่อนๆอ่ะ เออมันเป็นเหมือนกับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีลูกอะไรอย่างเงี้ย วันนี้มีใครได้ไปงานโรงเรียนเด็กๆบ้างไหมคะ อ่ะ วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับฟากพวกเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือมีอะไรเกิดขึ้นกับทางฟากคู่กรณีของคุณบ้าง เรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากเล่าเรื่องว่าอะไรนะ <coughs> พลังงานห้าถ้วยในฟากของเขา คนคนนี้ตอนนี้ค่ะ เขาจมดิ่งในพื้นที่ของเขาเลยนะ เขารู้สึกว่า แม้จะมีคนอื่นนะคะ ในชีวิตของเขามากมาย หรือแม้แต่คนที่เขาเลือกเอาไว้ในชีวิตนะ ที่อยู่ข้างเขาตอนนี้ เหมือนกับคนคนนั้นน่ะ ก็ไม่ได้ตอบโจทย์อะไรในชีวิตของเขา ความรู้สึกของเขา เขามีความรู้สึกว่า เขามีความเศร้าหมองมากค่ะ ในวันนี้นะ เขารู้สึกว่า เขาสูญเสีย เขาอาจจะสูญเสียในด้านของการทำงานก็ได้ หรืออาจจะสูญเสียนึกถึงความสัมพันธ์ถึงเพื่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาสูญเสียคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาไปอะนะคะ เหมือนกับวันนี้เขารู้สึกอย่างนั้นนะ แต่แม่หมอกลับรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดิ่งในเรื่องของการงานนะ วันนี้เหมือนกับเขาคิดมากในเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะ ว่าเขาได้ทำคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาอะหลุดมือไปแล้วนะ แม่หมอรู้สึกถึงพลังงานอย่างนั้น ฟาก The Tower ขึ้นในฝั่งของเขาจริงๆค่ะ มันไม่ใช่เป็นพลังงานฟากของเพื่อนนะ The Tower มันขยายอันนี้ The Tower ขึ้นในเอ่อขึ้นในพลังงานฟากของเขา เขามีความรู้สึกว่าวันนี้เขาอะดิ่งมากในเรื่องของชีวิตของเขา เขารู้สึกสูญเสียความสัมพันธ์ที่ครั้งหนึ่งเคยมีเพื่อนอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าวันนี้เหมือนโลกทลายในความรู้สึกของเขาอะนะ เขาเหมือนกับว่า เขาเคยมีเพื่อน แต่วันนี้เขาไม่มีเพื่อน มันมองได้หลายอย่างค่ะ หนึ่ง ถ้าหมายถึงเรื่องของการงาน ตอนนี้เขาก็ไม่ก้าวหน้าไหม อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่แม่หมอบอกนะ ไม่ก้าวหน้าไหม มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานไหม อะไรเงี้ย เกิดอาการ Tower ขึ้นมา หรืออีกลักษณะหนึ่งก็คือ ถ้าเขาไม่เคยมีเพื่อนเลยในในตลอดเวลาที่เพื่อนมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ แต่เขาเลือกที่จะเพิกเฉยเพื่อนในความสัมพันธ์น่ะ ไม่ว่าเพื่อนจะทำอะไรให้เขาก็ตาม เพื่อนเคยให้ค่าเขามาตลอด ในวันพิเศษของเขา ในอะไรอย่างเงี้ยก็ตาม เป็นไปได้ไหมว่าเขามาหวนคิดว่า ถ้าวันนี้สมมุติมันเป็นวันของเขาอะ ทำไมวันนี้ถึงไม่มีเพื่อนอยู่ในชีวิตอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมคะ อ่ะ ประมาณนี้นะ เพราะว่ามันขึ้น The Tower ในฝั่งของเขา แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาสูญเสียแล้วเขาโดดเดี่ยวอะ ถึงจะมีคนอยู่ในความสัมพันธ์ของเขา มันก็คือไม่ตอบโจทย์นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วยังไงเอ่ย พลังงานฟากของเพื่อน The Hierophant ตอนนี้เพื่อนรู้สึกว่าเพื่อนมีความศรัทธาในตัวเองมากๆ พราวแหละ แหม พราวแหละ มีความศรัทธาในตัวเองมากๆเลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นผู้นำ บางคนอาจจะเป็นคนที่ให้การปรึกษาคนอื่นก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวเองอยู่ในลักษณะนั่งแท่น ก็คือความหมายของคำว่าอาจจะเป็นผู้นำในองค์กร ในที่ทำงาน เป็นผู้นำใน ในความสัมพันธ์ ในเขาเรียกว่าอะไร ในบ้านก็ได้ เป็นคนที่ตัดสินใจเป็นใหญ่ในบ้านก็ได้ อย่างนี้นะคะ เป็นคนเหมือนกับว่า อ่า เป็นคนที่ชุมชนหรือว่าเพื่อน เพื่อนๆให้ความศรัทธาละกันประมาณอย่างเงี้ย เป็นคนเหมือนกับว่าเพื่อนสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขนะ ใน ในแวดล้อมที่เพื่อนอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเพื่อนจะเคยโดนเขาคนนั้นกระทำมาก่อน กระทำทำร้ายทางความรู้สึกมาก่อน แต่วันเนี้ยแม่หมอก็ยังขอยืนยันอยู่ว่าพลังงานฟากของเพื่อนน่ะ ถึงมันจะโดดเดี่ยวไปบ้าง แต่เพื่อนอยู่ได้นะคะ ตอนเนี้ย อ่า ราชินีไม้เท้าขึ้นทางฝั่งของเพื่อนนะ นั่นหมายถึงว่าตอนเนี้ยพลังงานของเพื่อนน่ะ ไม่ใช่มีแต่คนเข้าหาอย่างเดียวนะ ตัวเองอะมีเสน่ห์ด้วยรู้ไหม เอ่อ ถ้าเปิดใจอะก็อาจจะได้พบคนรักใหม่ในช่วงเวลานี้ได้เลยนะคะ ในบางเคสบางคนนะ แต่แม่หมอมองว่าเพื่อนๆจะเปิดใจไหมเท่านั้นเองแหละนะ เพราะว่าที่ดูแล้วเนี่ย พลังงานของเพื่อนอะมัน มันดีจากข้างในอะค่ะ แล้วก็ออกมาสู่การกระทำจากข้างนอกที่คนอื่นเห็นนะนะ แม้ก็เป็นทั้งเป็นผู้ให้คำปรึกษาคำแนะนำคนอื่นไหม เป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือ เป็นคนที่ support ใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงว่า support คนที่อยู่รอบตัวนะ ความมีเมตตาจิตอะไรอย่างที่เรามีอะค่ะ ประมาณนั้นน่ะ มันทำให้กับคนที่เขาอยู่ในปฏิสัมพันธ์ของเราในชีวิตของเราอะ เขารู้ได้ว่า เอ๊ะ คนคนนี้คือมีอะไรก็คือช่วยเหลือนะ คือเป็นคนดีแหละ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เลยเหมือนกับว่าเป็นพลังงานที่ดี มีแต่คนอยากเข้าหาในลักษณะนี้ไหม น้องแมวยังหาเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม อ่า โอเค เป็นพลังงานที่แม้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แต่ก็เป็นคนที่เอาจริงเอาจังเหมือนกันนะคะ คนถือไม้เท้าเนี่ยนะ เป็นคนที่เอาจริงเอาจังในทุกๆด้าน ด้านของการใช้ชีวิต ด้านของการทำงาน ด้านของการวางตัว หรือรวมแม้แต่กระทั่งความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนจะไม่ชอบคนที่มีความสัมพันธ์แบบเป็นในความลับหรือเหยาะแหยะอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งเพื่อนๆเคยได้รับจากคนคนนี้มาในอดีตนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วยังไงต่อ คนคนนี้ค่ะ หนึ่งเหรียญก็มาในฟากของเขานะ เขามีความรู้สึกว่าตอนนี้เขาอยากรับผิดชอบกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปในอดีตนะคะ เขามีความรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของเขากับเพื่อน เขาอยากจะกลับมารับผิดชอบในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ถ้าหมายถึงในเรื่องของการงานของเขา เขารู้สึกว่าเขาอยากสร้างรากฐานการงานของเขาก่อน เพราะตอนนี้การงานชีวิตของเขาก็พังนะเพื่อนนะ เหมือนกับว่าชีวิตของเขามันพังทุกด้าน เขาก็อยากสร้างด้านหน้าที่การงานของเขา ด้วยเหมือนกันนะอยากมีความชำนาญนะในหน้าที่การงานของเขาอะไรเงี้ย แต่แม่หมอไม่ได้แช่งนะ แต่แม่หมอก็มองว่ายาก เพราะว่าถ้ามันเป็น random ต่อเนื่องกันมาค่ะ คนคนนี้ เขาประสบความสำเร็จได้ยาก มันเป็นเพราะเคราะห์เวรและเวรกรรมจากการที่เขาเนรคุณคนนั่นแหละ อย่างที่บอกนะว่า เคยมีอีโก้สูงอัตราความเป็นตัวของตัวเองสูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เหมือนกับ มีการหลอกลวงกันในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย เออเรียกว่าถีบหัวคนอื่นส่ง คนอื่นที่ว่าก็คือดันเป็นคนที่มีพระคุณกับเขาอีกต่างหากอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะทำมาหากินไม่ขึ้น ชีวิตของเขาจะวนลูปเป็นวงกลมค่ะ เริ่มต้นแล้วก็เหมือนจะได้แล้วก็โดนตุบ หรือว่าขัดขากับเพื่อนร่วมงานแล้วก็กลับมาวนลูปใหม่ในลักษณะนี้ พลังงานก็จะไม่ได้เติบโตเลื้อยขึ้นมาเหมือนกับเป็นไม้เลื้อยที่มาพบแสงสว่างในลักษณะอย่างนั้นนะ อ่ะเขามีแค่ความคิดค่ะว่าเขาอยากจะมีความชำนาญอยากจะนั่นอยากจะนี่ แต่ชีวิตเขายังไม่ได้มีการปลดล็อกใดๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ในระหว่างการเขาใช้เวรใช้กรรมอยู่ในเคราะห์กรรมของเขาอยู่นะ ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ <coughs> The Death ขึ้นในฝั่งของเขาค่ะ โอ้โห ทั้ง Tower มาทั้ง The Death มาทั้งห้าถ้วยมาแย่ละคนคนนี้ คนคนนี้เหมือนกับว่า เขาตายทั้งเป็นในพื้นที่ของเขาเลยนะเพื่อนวันนี้นะ เขารู้สึกว่าชีวิตของเขามัน มันเหมือนกับว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วมันจบสิ้นแล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นการจบสิ้นที่เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงมันใหม่ได้ไหม อยากจะขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ชีวิตของเขามันจะลืมตาอ้าปากได้อีกไหม ในลักษณะอย่างนั้นเลยนะคะ ในฟากของเขาอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขา เขาดำดิ่งมากค่ะ ตัวของเขาเรียกว่า เขาไม่เหลืออะไรนะ ที่แม่หมอเห็น เพื่อนเคยเป็นแสงสว่างให้กับเขา เขาผลักคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาอะออกไป แม่หมอขอยืนยันอีกครั้งว่าพลังงานฟากของเขามันมีคนเข้าหาในชีวิตของเขาเยอะแยะในอดีต แต่ว่าเหมือนกับว่า เขาไม่ ไม่ได้เห็นค่าในความสัมพันธ์กับเพื่อนๆน่ะ บางคนอาจจะไม่มีสถานะการทั้งๆที่คบกันมาเป็นหลักแรมเดือนแรมปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย บางคนพัฒนากันไปถึงอาจจะถึงขั้นลึกซึ้งกันแล้วด้วย ก็ยังไม่มีความสัมพันธ์ให้ เป็นไปได้ไหมว่าครั้งหนึ่งคุณเคยถามหาสถานะจากเขาแล้วเขาก็ เลือกที่จะปัดความสัมพันธ์จากคุณไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้ไหมคะ เพราะว่าเห็นมันเป็นในลักษณะแบบนั้น มันเป็นความเห็นแก่ตัวของเขาอะ เป็นคนที่ไม่กล้ารับผิดด้วยนะ เป็นคนที่หนีปัญหา คือคิดอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือ แล้วก็เลยเหมือนกับว่าพอมีปัญหาปุ๊บตัวเองหนี หนีปัญหา ปัญหามันไม่ได้ถูกแก้ไขอะค่ะ ในลักษณะอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นเหมือนกับมันคาราคาซังเรื่อยมานะ จนมันเกิด Tower ในชีวิตของเขา แล้วเกิด The Death ขึ้นมานะคะ มันเกิดจากการที่ตัวเขาเองทำตัวเขาเองแหละนะเพื่อนนะ แล้วตอนนี้เขาก็ใช้กรรมในฝ้าของเขาอยู่ด้วย แล้วไงต่อ สองถ้วย คนคนนี้ คิดได้ตระหนักได้จริงๆ ตระหนักได้ในวันที่สาย ในวันที่ตอนนี้เพื่อนน่ะเป็นราชินีไม้เท้าแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าเพื่อนน่ะจริงๆเพื่อนเป็นราชินีไม้เท้ามาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ความหมายคือเป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรก็ตามมีความกระตือรือร้น คำว่ากระตือรือร้นเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่จะบอกว่าเป็นคนใจร้อนด้วยก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นคนลักษณะที่ไม่มีคำว่าเดี๋ยวในชีวิตอะค่ะ มีแต่คำว่าถ้าตัดสินใจแล้วฉันมีแต่คำว่าเดี๋ยวนี้ในฝ้าของเพื่อนในลักษณะอย่างนั้น เออ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเงี้ย แต่ในขณะเดียวกัน <coughs> เจ๋งแม่หมอเริ่มแย่แล้วขอโทษนะทุกคน ในขณะเดียวกันฝ้าของเขาอะมันเป็นพลังงานที่ เหลาะแหละ แล้วก็คือเหมือนกับไม่ตัดสินใจไม่ไม่กล้าคิดไม่กล้าทำกล้าคิด แต่ว่าไม่กล้าลงมือทำอะไรเงี้ย เลยทำให้เรื่องราวมันยุ่งเหยิงมากมาย ไม่มี ไม่มีอำนาจ ไม่มี power พอในการที่จะตัดสินใจกับอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่คนคนนี้ตอนนี้ในใจมันคิดคิดอีกแล้วนะเพื่อนนะ คิดอย่างเดียวจริงๆเลย แต่ไม่ทำอะไรเลย คิดจริงๆในพื้นที่ของตัวเองเนี่ย อืม คิดสองถ้วย อยากจะกลับมายื่นถ้วยให้เธอ เธอจะดีกับเราได้ไหม เธอจะอภัยให้เราได้ไหม อันนี้ฟากที่อยู่ในหัวของเขาในตอนนี้นะคะ ที่เขาคิดอยู่นะ ได้แต่คิดค่ะ แล้วไงต่อ <coughs> ค่ะ เด็กถือถ้วยก็มาในฟากของเขา คือเพื่อนนิ่งไปแล้วอ่ะ พลังงานเพื่อนนิ่งไปแล้วอ่ะ หน้าไพ่จะเล่าแต่เรื่องของเขาทั้งนั้นเลยนะ ตอนนี้ เออ มันไม่มีเรื่องราวของเพื่อนเลย ฟากของเขาเขาอยากจะมายื่นสองถ้วย เขาอยากจะเป็นสองถ้วยกับเพื่อน อยากจะมายื่นถ้วยให้เพื่อน ขอกลับมาคืนดีในความสัมพันธ์ได้ไหม มีความรู้สึกอยากกลับมาผูกมิตรกับเธออีกครั้งได้ไหม เธอสามารถลืมเรื่องราวในอดีตที่เราทำไปได้ไหม อะไรเงี้ย แต่ฟากของเพื่อน ลืมเหรอ ไม่ลืมง่ายๆนะ เพื่อนจัดนะ บอกไว้เลย เพราะว่าที่ทำกันมาในอดีตอะ มันคือเจ็บปวด แล้วจริงๆอะมันเป็นเวลาที่ เขาไม่มีค่าแล้วอะในความสัมพันธ์น่ะ เขาอาจจะมีรอยบาดแผลให้เพื่อนอยู่จริงอะ แต่เพื่อนรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ที่จะมีเขาในความสัมพันธ์น่ะ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาก็ไม่เคยทำอะไรให้กับชีวิตเพื่อนเลยเหมือนกันนะคะ คนคนนี้ตอนนี้ กลายมาเป็นอารมณ์อ่อนไหวในความสัมพันธ์นี้ ถ้าครั้งหนึ่งเพื่อนเคยอารมณ์อ่อนไหวในความสัมพันธ์นี้ที่เคยมีกับเขา แล้วเขาเลือกที่จะตัดจบเพื่อนไปไม่เคยแคร์ความสัมพันธ์นี้เลย ตอนนี้เขาอะค่ะกลับกลายเป็นว่า เขารู้สึกอ่อนไหว กับเรื่องราวในความสัมพันธ์ของเพื่อนซะเอง ถ้าเพื่อนสังเกตนะ เรื่องราวมันจะเล่าเกี่ยวกับว่าเขานึกถึงแต่ความสัมพันธ์ที่มีแต่เราในอดีต แต่ในพลังงานฟากของเพื่อนมันจะเล่าแต่ว่าเพื่อนไปทำงานเพื่อนไปหางานนะ เพื่อนเป็นคนมั่นใจในตัวเองนะ อะไรเงี้ย เพื่อนเป็นคนมีเสน่ห์นะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ทั้งนั้นเลย เปิดกี่วันมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยสังเกตไหมคะ แล้วก็เปิดโสดสับสดทุกวันด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานฟากของเขาตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาขอความเป็นมิตรจากเธออีกครั้งหนึ่งได้ไหม เธอจะดีกับเราได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เราผิดไปแล้วนะ เป็นคนช่างคิดช่างฝันคิดอย่างเดียวจริงๆเลยสำหรับไพ่ใบเนี้ยนะคะ ตอนนี้เขามีอารมณ์อ่อนไหวมากค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ มีเรื่องราวกับเพื่อนอะนะ บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของการกลับไปอ่านแชทเก่าก็เป็นไปได้นะคะ นึกถึงแล้วก็คือไปอ่านแชทเก่าของเธอซิ แชทที่มันเคยมีการลบกันออกไปแล้ว แชทที่มันเคยมีการปิดกั้นการสื่อสาร มีการบล็อกกันไป ไม่เขาบล็อกเราก็เขาก็เราบล็อกเขา กลับไปอ่านความสัมพันธ์ อ่านข้อความเดิมๆซิว่าเป็นยังไงในลักษณะนี้นะคะ คนคนนี้จะพยายามในความสัมพันธ์ค่ะ กิ่งไม้เนี่ยมันเป็นไม้แห้ง แต่เพื่อนเห็นต้นไม้ใบไม้ที่มันผลิออกมาจากไม้ไหมคะ เออ นั่นแหละ นั่นหมายความว่าเขาอะมีความรู้สึกว่า เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ยให้เร็วที่สุดเท่าที่เขาอะจะกล้าทำแล้วก็ทำได้ในลักษณะนี้นะคะ เพราะว่า เออเขาอาจจะทำอะไรที่เพื่อนคิดไม่ถึงก็ได้ในความสัมพันธ์นี้นะ อาจจะใช้มือที่สาม คำว่ามือที่สามนี่อาจจะหมายถึงเพื่อนก็ได้นะ สมมุติว่าคุณเป็นแก๊งเพื่อนกันอะไรเงี้ย อาจจะให้เพื่อนมาช่วยง้อแทนทีแต่ให้เพื่อนเป็นแม่สื่อแม่ชัก อะไรในลักษณะอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วยังไงต่อ มันเล่าแต่พลังงานฝั่งของเขาทั้งนั้นเลย เพราะเพื่อนนิ่งมาก นิ่งมากจริงๆ ราชาถ้วยค่ะ ราชาถ้วยปิดจบที่ อืม ฟากของเพื่อน นั่นหมายความว่าจริงๆอ่ะตอนนี้เพื่อนอ่ะเป็นคนที่ใจกว้าง เพื่อนเคยเป็นยังไงเพื่อนก็เป็นแบบนั้นอยู่ เคยเป็นคนใจดียังไงก็เป็นคนใจดีอย่างนั้นอยู่ เป็นคนพูดเก่งค่ะ เป็นคนที่เนี่ยพูดเก่งสิ เพราะว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้ด้วยนะ นะคะ อย่างบางคนก็จะบอกว่า มีอาชีพเป็นนักจิตวิทยาไหม บางคนเป็นหมอดูไหม ไพ่นี้ก็เป็นได้นะ เพราะว่ามันหมายถึงการให้คำปรึกษา การให้คำแนะนำในลักษณะนี้นะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงนักการทูตก็ได้ค่ะ นักพูด นักเจรจา นักเอ่อเซลล์ไหม การตลาดไหม อะไรเงี้ยได้ นั่นหมายความว่าเพื่อนก็ยังเป็นคนมี มีการพูดการจาที่ดี มีความใจกว้าง มีวาทศิลป์นะ อะไรเงี้ย เพื่อนมีให้ได้กับทุกคนนะ ยกเว้นเขาคนเดียวนะคะ ที่ตอนนี้เพื่อนรู้สึกว่ามันหมดเวลาแล้ว ฉันไม่อยากจะเสียเวลานะจ๊ะ อะไรอย่างนี้นะ มา เดี๋ยวเรามาดูไพ่เทพคติกันค่ะ ไพ่เทพคติอยากเล่าว่ายังไงบ้างในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่เทพคติอยากเล่าว่ายังไงบ้าง โหยหาเธอเหลือเกิน ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันน่ะอยากจะกลับมาหาเธอแล้ว ฉันไม่ไหวแล้ว เธอให้โอกาสฉันได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ตอนนี้เขาคิดถึงพลังงานฟากของเพื่อนมากๆค่ะ เขาดิ่งมากในวันนี้นะ แล้วเขาก็คิดถึง พลังงานของเพื่อนมากๆวันนี้เอาเพื่อนออกจากหัวไม่ได้เลยในลักษณะนี้นะคะ ในขณะเดียวกันฟากของเพื่อนน่ะ Temperance ขึ้นเป็นพระแม่อุมาค่ะ นั่นหมายความว่าตอนนี้เพื่อนสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีอารมณ์ที่เย็น เป็นคนที่ใจเย็นในเวลานี้นะคะ เป็นคนที่ เอ่อ เรียกว่า มีความผ่อนปลนในชีวิตสูง มีความยืดหยุ่นในชีวิตสูง แต่เพื่อนมีความยืดหยุ่นให้กับทุกคนนะ ยกเว้นเขาในลักษณะนี้นะคะ มีอะไรก็ตามที่เข้ามากระทบจิตใจเพื่อนถึงจะเป็นเรื่องของเขา แต่เพื่อนก็รู้สึกว่าเพื่อนสามารถอยู่ได้เพื่อนมีกิจกรรมอื่นทำอะที่ช่วยเยียวยาหัวใจเพื่อนได้โดยไม่ต้องไปนึกถึงเขานานในลักษณะอย่างนี้นะคะ พลังงานฟากของเขาตอนนี้เขารู้สึกว่า เอ๊ะเหมือนเพื่อนนะมีคนอื่นแล้วไหมเพื่อนได้เปิดใจคนอื่นแล้วไหมคนคนนี้รู้สึกว่าฉันจะทนไม่ไหวแล้วจ้าฉันอยากจะกลับมาแย่งเธอคืนแล้วนะอะไรในลักษณะอย่างนี้นะคะทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนที่ปล่อยมือเป็นคนที่ตัดความสัมพันธ์ไปเองอะแต่กลับมีความรู้สึกว่ามาส่องส่องแล้วก็ร้อนรุ่มรู้สึกเครียดแค้นอยากจะเอาเธอกลับคืนมาในความสัมพันธ์นี้ในลักษณะนี้นะคะ ทีเนี้ยแม่หมอจะบอกว่า The Wheel of Fortune ขึ้นมาในความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งสองคนค่ะไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึง พระแม่ราธาแล้วก็พระกฤษณะได้นะคะนั่นหมายความว่าเออ คือเพื่อนอะจะบอกว่ามีพลังงานคู่กันอยู่ก็ได้นะ คนคนนี้ที่มันเคยตัดจบเคยทำเรื่องเลวร้ายในอดีตกับชีวิตของเพื่อนจนเพื่อนมีบาดแผลในใจมันเป็นไปได้ค่ะว่ากงล้อแห่งโชคชะตา The Wheel of Fortune ก็คือกงล้อแห่งโชคชะตาจะเหวี่ยงให้คนคนนี้กลับมาชดใช้ในสิ่งที่เขาทำกับเพื่อนเขาก็อยากกลับมาด้วยนะในตัวของเขาเนี่ยเขาอยากกลับมาชะตาอยากเป็นสองถ้วยกับคุณน่ะคือหมายถึงว่าอยากกลับมาคืนดีอยากกลับมาง้อให้มันเป็นคู่ของเราได้ไหมจริงๆเพื่อนพลังงานของเพื่อนมันเป็นพลังงานคู่กันกับเขาด้วยนะแต่แม่หมอมองว่า ตอนนี้คือเพื่อนก็ไม่พร้อมที่จะเปิดรับเขาแล้วอะเพราะว่าเพื่อนสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะค่ะแล้วยังไงต่อเอ่ย พระพฤหัสใช่ค่ะขอยืนยันเวลาตอนนี้เพื่อนปล่อยวางแล้วพระพฤหัสเนี่ย คือไพ่ครูนะคะเป็นในลักษณะของการที่ว่าเพื่อนตื่นรู้เพื่อนรู้แล้วอะว่าพอเวลาที่เพื่อนเอาตัวออกห่างจากคนคนนี้ จากเมื่อก่อนที่เพื่อนรู้สึกรักเขามากเพื่อนทุ่มเททุกอย่างให้กับเขาเพื่อนทำให้กับเขาทุกอย่างขนาดคนอื่นไม่เคยมองเขาดีเลยเพื่อนมองเขาดีเกินกว่าที่ตัวเขามองตัวเขาเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ยพอวันนี้มันมีพลังงานแยกจากออกมาจากการที่เขาอะผลักเพื่อนออกจากความสัมพันธ์นะ ช่วงเวลาที่ห่างอะเพื่อนไปตกผลึกเพื่อนได้เห็นพฤติกรรมของเขาเพื่อนกลับมาทบทวนตัวเองเพื่อนได้เห็นพฤติกรรมต่างๆของเขาเพื่อนรู้สึกว่า เฮ้ยมันไม่ใช่ละตลอดเวลาที่ผ่านมาคือเขาเห็นแก่ตัวมากในความสัมพันธ์นี้นะครั้งหนึ่งเพื่อนไปหลงรักคนแบบนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจของเพื่อนนะในบางเคสบางคนนะคะว่าทำไมเราถึงไปรู้สึกดีกับเขาอย่างนั้นอย่างนั้นได้ทั้งๆที่เขาร้ายกาจเราแบบนี้เป็นคนที่นิสัยไม่ดีมากๆทำไมเราถึงยังไปหลงรักเขาได้อยู่ทำไมเราถึงได้ทุ่มเทให้กับเขาอยู่ในช่วงเวลานึงแล้วทำไมเขาไม่เคยนึกถึงความสัมพันธ์ของเราเลยตอนนี้เพื่อนตื่นรู้เพื่อนกลับมาสนใจตัวเองมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนวางเฉยในความสัมพันธ์ด้านนี้เพราะว่าเพื่อนมีความรู้สึกว่าเขาไม่เคยทำอะไรให้กับชีวิตของเพื่อนเลยในลักษณะนี้นะ คนคนนี้พระอีสานขึ้นในฟากของเขาค่ะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะมาสื่อสารกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะเขาเคยคิดว่าการที่เขามีเพื่อนอยู่ในชีวิตอะครั้งหนึ่งเพื่อนอาจจะเคยตักเตือนเขาเคยชี้นำเขาไปในทิศทางที่มันดีอย่างเงี้ยแต่คนคนนี้มันอีโก้สูงไงคะมันเชื่อตัวเองอะมันไม่เชื่อใครที่มาทัดทานตรงกันข้ามมันกลับมองว่าเราเป็นศัตรูด้วยซ้ำที่เราอะไปตักเตือนเขาอะไรเงี้ยทำไมเรารักกันเราถึงไม่ตามกันล่ะอะไรในลักษณะอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่า รักกันแล้วจะต้องเฮโลตามกันลงเหวตลอดไปถูกต้องไหมเพื่อน อะไรที่มันไม่ใช่บางทีเพื่อนเคยเตือนเขาในอดีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เหมือนกับคนคนนี้มั่นใจในตัวเองมั่นใจแล้วจนมาเหยียดเพื่อนด้วยในลักษณะที่ว่าทำไมเพื่อนถึงได้ไปห้ามปรามเขาอะไรในลักษณะอย่างนี้ คนคนนี้เคยเห็นแก่ตัวค่ะในความสัมพันธ์นะ บางคนอาจจะไปดึงรักซ้อนดึงอะไรมาได้นะคะ บางคนอาจจะเห็นในเรื่องของ เม็ดเงินผลประโยชน์รายได้นำหน้าเพื่อนก็ว่าได้ในลักษณะนี้ใครตอบโจทย์ให้เงินฉันมากกว่าฉันก็ไปในลักษณะนี้นะคะ คนคนนี้ที่มันเคยผิดพลาดไปมันอยากจะต้องการกลับมาสื่อสารกับเพื่อนอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยถ้าครั้งหนึ่งเพื่อนเคยขอความชัดเจนจากเขาแล้วคนคนนี้ไม่เคยมีให้คนคนนี้อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ค่ะอยากจะกลับมาให้ความชัดเจนกับเพื่อนอีกครั้งนะคะหน้าไพ่บอกอย่างนี้นะแล้วยังไงต่อ กลับจริงว่ะเพื่อน The Wheel of Fortune ก็มา The World ก็มาในฝั่งของเขาเป็นพลังงานที่ช้ามากค่ะตื่นรู้ช้ามากช้าเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนที่ไม่กล้าคิดไม่กล้าทำไม่กล้าตัดสินใจด้วยนะเป็นคนที่คิดเก่งแต่ลงมือไม่เป็นในลักษณะนี้นะเป็นคนที่ทำอะไรเองด้วยตัวเองไม่ได้ถ้าทำจะต้องหาคนอื่นมาวุ่นวายในความสัมพันธ์หรือในการตัดสินใจตัวเองเสมอถึงทำให้คนคนนี้ติดหล่มอยู่ตลอดเวลาค่ะแล้วก็เหมือนกับหลุดไม่พ้นจากตรงนั้นแต่คนคนนี้ไม่ว่ามันจะช้ายังไงอ่ะมันก็จะกลับมาในความสัมพันธ์เพราะว่ามันไม่มันไม่ยอมเสียความสัมพันธ์คนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาไปในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ชีวิตของเขาก็ไม่มีใครดีกับเขาอีกแล้วเท่าเพื่อนในความสัมพันธ์ของชีวิตของเขาที่ผ่านมานะตอนนี้เขาตื่นรู้แล้วแต่มันอยู่ที่เพื่อนแล้วค่ะว่าเพื่อนอยากจะกลับวนกลับไปในความสัมพันธ์ไหมนะแต่มันก็มีพลังงานคู่กันอยู่นะคะที่เห็นนะนะ แล้วยังไงต่อคะ พระเสาร์ขึ้นในฟากของเขา ตอนนี้ชีวิตของเขารับเคราะห์กรรมจริงๆนะเพื่อนนะ ชีวิตเขามีอุปสรรคไปหมดในทุกๆด้านค่ะ เต็มไปด้วยความมืดมิดในชีวิตของเขานะ พลังงานของเขาอาจจะคนละฟากกับเพื่อนเลยอะเป็นเหมือน twin flame ก็ว่าได้ เพราะพลังงานของเพื่อนมันเป็นพลังงานที่ตอนนี้อยู่ในที่สว่างแล้วค่ะ อยู่ในที่ที่ ที่ดี อยู่ในจุดที่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่พลังงานฟากของเขามันเป็นพลังงานแห่งการชดใช้กรรมทั้งนั้น อินทรชิตก็มา เพื่อนดูนะ ไพ่เล่าแต่เรื่องฝั่งของเขาทั้งนั้นเลยอ่ะ คนคนนี้ ตอนนี้ชีวิตเขาเหมือนอยู่ในศึกสงคราม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน ความสัมพันธ์กับคนที่เขาเลือกไว้ ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ทุกอย่างอาจจะดูแล้วเป็นมรสุม เป็นเหมือนกับอยู่ในสงครามตลอดเวลา กลียุคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนดูนะ มันมีแต่ความร้อนแรงในฟากของเขาทั้งนั้นเลยนะ กับความมืดมนในใจของเขานะคะ ตอนนี้ เขาความรู้สึกของเขาเหมือนตายทั้งเป็นเลยนะ แต่แม่หมออยากจะบอกเหลือเกินว่าสมน้ำหน้า เพราะว่าสิ่งที่คุณทำในอดีตอะกับคนทั้งหมดมันอาจจะไม่ใช่แค่เพื่อนก็ได้ อาจจะมีคนอื่นอีกในความสัมพันธ์ของเขา เป็นลักษณะนิสัยของเขา เขาอาจจะทำนิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยใส่คนอื่นด้วยเหมือนกัน เป็นไปได้ค่ะ แล้วทำให้เขาต้องมาชดใช้กรรมในลักษณะนี้นะ ค่ะพระกันนะเป็นการอธิบายตัวตนของเพื่อนเฉยๆว่าที่คนคนนี้โชคร้ายที่คนคนนี้เอ่อต้องมามีวิบากกรรมในลักษณะของการอยู่ตัวคนเดียวดำดิ่งแบบนี้เพราะครั้งหนึ่งอ่ะเขาเคยเอาความรู้สึกตรงนี้ให้เพื่อนๆเขาเคยหลงลืมความรู้สึกที่มีเพื่อนอยู่ในชีวิต เขาไม่เคยเห็นความดีของเพื่อนอะไรเงี้ย เขาทำให้เพื่อนรู้สึกว่ามันเป็นเคราะห์ร้ายในความสัมพันธ์นี้ที่เพื่อนมาดีกับเขาต้องมารู้จักกับเขาต้องมารักกับเขาแล้ว บางคนอ่ะเอ่อมันมีการลึกซึ้งกันไปแล้วบางคนอาจจะเหนือกว่าลึกซึ้งคือแต่งงานกันแล้วใช้ชีวิตเป็นคู่กันแล้วมีลูกกันแล้วก็ยังกล้าทำในเรื่องที่ผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นหมายถึงว่าคนคนนี้ตอนนี้ชีวิตของเขาพบวิบากกรรมหนักมากนะเพื่อนนะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะว่าไพ่ Oracle จะสรุปว่ายังไงนะ วันนี้ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะคะเดี๋ยวแม่หมอมีคิวดูดวงต่อนะคะอีกคิวหนึ่งนะ โอเคไปเลยไหนว่ายังไงอยากเล่าว่ายังไงคะ คนคนนี้ เขามองว่าในความสัมพันธ์ที่เขามีเพื่อนอยู่ในชีวิตอ่ะมันเป็นเหมือนคนถูกลอตเตอรี่อะค่ะ เพื่อนเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาการที่เขามีเพื่อนอยู่ในชีวิตมันเหมือนกับชีวิตของเขาได้โชคลาภตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะตอนนี้ตัวเขามีความรู้สึกว่าเขาส่องเพื่อนแล้วเขาได้แต่หึงแต่หวงในพื้นที่ของตัวเองมีความรู้สึกว่าอยากจะบวกกับคนอื่นที่มาวุ่นวายในชีวิตของเพื่อนมาเตาะเพื่อนแหละอะไรเงี้ยแต่ได้แต่หึงแต่หวงแต่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะไม่สามารถมาทำอะไรได้นะเพราะว่าตัวเองอ่ะเป็นคนปล่อยมือตัดความสัมพันธ์ไปด้วยตัวเองนะคะแล้วยังไงต่อ กล้าได้กล้าเสียในความหมายนี้นั่นหมายความว่าคนคนนี้จะก้าวเอ่อจะก้าวผ่านอุปสรรคอะค่ะที่จะกลับมาดีกับเพื่อนได้อีกครั้งหนึ่งนั่นคือเขาต้องกล้าได้กล้าเสียเหมือนกันนะเพราะเพื่อนเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองไงแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่ไม่ชัดเจนในอะไรนั่นหมายความว่าการที่เขาจะกลับมาดีกับเพื่อนได้นั้นน่ะจะกลับมาในความสัมพันธ์ได้นั้นเขาต้องเป็นคนที่ชัดเจนต้องเป็นคนกล้าได้กล้าเสียตลอดเวลาเหมือนอย่างที่เพื่อนเป็นนะคะเพราะเพื่อนชอบคนที่ชัดเจนนะจะมาอึมครึมแบบเดิมเพื่อนไม่เอาเลยนะตอนนี้เลยเหมือนกับว่าตัวเขาอะติดหล่มจากสิ่งในอดีตที่เขาทำอะค่ะบางคนอาจจะติดความสัมพันธ์เดิมที่ยังมีอยู่นะตอนนี้มันเลยเป็นความรู้สึกที่ว่าเขาไม่สามารถที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ของเพื่อนได้นะคะแต่พลังงานของเพื่อนก็ห่างเขาไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ว่าเพื่อนเติมเต็มและอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วถึงแม้จะขาดความรักแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ขาดนะเพราะเหมือนกับว่าอาจจะเริ่มเปิดใจดูใครดูใจกับใครกับคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตก็เป็นไปได้ค่ะแต่เหมือนกับครั้งนี้เพื่อนจะไม่เอาใจลงไปเล่นเยอะอะไรในลักษณะนี้เหมือนเดิมนะคะ คนคนนี้มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเกิดเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์กับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งมันเป็นความท้าทายมากเลย มือที่กอดตุ๊กตาไว้คือความหึงความหวงเพื่อนเขามีความรู้สึกว่าเพื่อนน่ะเป็นคนของเขานะทั้งที่ตัวเองตัดความสัมพันธ์ไปแล้วแต่กลับมารู้สึกหึงหวงตลกไหมทั้งที่จริงๆอ่ะมันขาดจากกันแล้วเพื่อนมีสิทธิ์ที่จะมีใครก็ได้ในชีวิตอะไรเงี้ยคุณไม่มีสิทธิ์หึงไม่มีสิทธิ์หวงคุณเป็นคนตัดความสัมพันธ์เอาเองแต่คนคนนี้หึงค่ะหึงเพื่อนอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมากๆนะคะมีความรู้สึกว่า ท้าทายมากๆเลยใครที่มาเอาเพื่อนไป ใครที่มาเอาเพื่อนไปจากความสัมพันธ์ได้ ใครที่เข้ามารักใหม่เป็นรักใหม่ในชีวิตของเพื่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเพื่อนต้องเป็นของเขาคนเดียวเท่านั้นในลักษณะนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับ Random วันนี้จบแล้วนะคะ ถ้าตรงน้อมรับกลับไป ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้ ดูเพื่อเป็นความบันเทิงก็พอนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบายค่ะ วันนี้เร็วหน่อยนะ เพราะเดี๋ยวแม่หมอมีคิวดูดวงต่ออีกนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน